ขั้นตอนการขออนุญาตประกอบกิจการภาพยนตร์และวีดิทัศน์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี แบ่งออกเป็น2รูปแบบดังนี้ 1. ยื่นด้วยตนเองณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี 2. ยื่นผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ movie.culture.go.th เอกสารที่ใช้ประกอบการยื่นคำขออนุญาตประกอบกิจการร้านวีดิทัศน์มีดังนี้ กรณีบุคคลธรรมดา 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 2. รูปถ่ายครึ่งตัวหน้าตรงไม่สวมหมวก ขนาด 4x6 เซนติเมตร ถ่ายมาแล้วไม่เกิน 6 เดือน จำนวน 2 รูป 3. สำเนาใบทะเบียนพาณิชย์ 4. แผนที่แสดงที่ตั้งสถานประกอบกิจการ 5. แบบแปลนแผนผังแสดงพื้นที่ให้บริการ 6. รูปถ่ายร้านจำนวน 3 รูป รูปที่ 1 ถ่ายระยะไกลให้เห็นที่ตั้งร้าน รูปที่ 2 ถ่ายระยะใกล้ให้เห็นด้านหน้าร้าน รูปที่ 3 ถ่ายภายในร้านให้เห็นลักษณะการประกอบกิจการ 7. ใบอนุญาตฉบับจริง เฉพาะกรณียื่นคำขอต่อใบอนุญาต กรณีนิติบุคคล จะใช้เอกสารเช่นเดียวกันกับบุคคลธรรมดา โดยมีเอกสารเพิ่มเติมคือ สำเนาหนังสือรับรองการเป็นนิติบุคคล การตรวจสถานประกอบกิจการร้านวีดิทัศน์ เพื่อเสนอความเห็นต่อนายทะเบียนพิจารณาออกใบอนุญาต มีขั้นตอนดังนี้ คณะกรรมการแจ้งกำหนดวันตรวจ กับผู้ยื่นคำขออนุญาต หรือขอต่ออายุใบอนุญาตประกอบกิจการภาพยนตร์และวีดิทัศน์ผ่านทางโทรศัพท์ จากนั้น คณะกรรมการลงตรวจสถานที่ตั้ง หรือมาตรฐานการประกอบกิจการร้านวีดิทัศน์ ตามที่ได้แจ้งกำหนดการกับผู้ยื่นคำขออนุญาต หรือขอต่อใบอนุญาต หากไม่ผ่านการตรวจ ให้แก้ไขตามความเห็นของคณะกรรมการ หากผ่านการตรวจ ผลการตรวจจะถูกส่งไปที่จังหวัด เพื่อเสนอนายทะเบียนพิจารณาออกใบอนุญาตให้แก่ผู้ยื่นคำขอ เมื่อนายทะเบียนพิจารณาอนุญาตแล้ว เจ้าหน้าที่จะแจ้งผู้ยื่นคำขออนุญาตหรือขอต่อใบอนุญาต ให้มารับใบอนุญาตและชำระค่าธรรมเนียมที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี โทร 045244531